อาริกาโตะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแหม่มลดานะคะ เที่ยวทิปวันที่สองนะคะ แหม่มลดาจะพาไปเที่ยวโอตารุ เมืองท่าในวันวานค่ะ จากซัปโปโรนั่งรถไฟไป สามสิบ นาที ถึงโอตารุเมืองท่าริมทะเลที่เป็นแหล่งกระจายสินค้าของเกาะฮอกไกโดค่ะ คลองโอตารุที่สวยงามนะคะ ภายในโกดังเก่าได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์และร้านค้า มีร้านกาแฟ มีร้านเบียร์ และเป็นสถานที่แสดงดนตรีด้วยค่ะ โอตารุมีที่เที่ยวมากมาย มีตลาดสดอาหารทะเลสดๆจากทะเล มีร้านค้า ร้านอาหาร มีร้านขายเครื่องกระจก และมีขนมที่อร่อยมากนะคะ เป็นขนมสไตล์ตะวันตก ที่ร้านเลอเตาค่ะ ติดตามชมเที่ยวทิปตอนต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ